นี่ครับพี่น้องครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม งาน ดี ไอ วาย ประตูหน้าบ้านครับผมทำครั้งแรกครับ เฮ็ดครั้งแรกครับพี่น้องครับ นี่ครับ งาน ดี ไอ วาย นี่ครับพี่น้องเทสงานเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทำเองหมดครับ ครับ งานล้างเองนะครับผม นี่เป็นไงฮะ นี่ครับ ดูภาพกว้างๆครับ นี่เรียบร้อยครับ งาน ดี ไอ วาย ครับ ตูหน้าบ้านครับผมงบหลักพันครับผม เฮ็ดครั้งแรกนะครับ นี่นะฮะ งบหลักพันครับเฮ็ดครั้งแรกนะครับพี่น้อง นะครับ งานอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยปานใดนะครับผมแต่ว่าก็ ยังไม่ทาสีนะครับบางอัน นี่ก็เป็นมือจับแบบ ดีไซน์เองนะครับ นี่มือจับอันนี้ครับ ดีไซน์เองครับ นี่ครับผม งานเพนครับผมงานตั้งเสา นี่นะครับ เป็นงานแบบเพจแบบง่ายๆนะครับผมบ่ แต่ว่าก็เน้น ใช้งานนะครับ นี่ครับ จัดไปครับ หาความเบื้องหลังครับ เนี่ยช่องนี่เฉียวเฉียดเลยนะ นี่ งานประตูหน้าบ้านครับผม ทำครั้งแรกครับ เฮ็ดครั้งแรกนะครับ จัดไปครับ